มันเลยปวดไง ดูดิ มันม้วนอยู่ข้างในอ่ะ หืม กว่าจะออกให้ อยู่ลึกมากเลย ดู มันม้วนอยู่ข้างใน เขี่ยก็ไม่ไหวเจ็บ <chuckles> เนี่ย ทำไมทิวถึงปวดอ่ะ ดูดิ เนี่ย เนี่ย ดูดิ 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 ดูดิ
อืม
<laughs> ทำไมมันถึงปวด ก็เนี่ย ดูดิ มันม้วนอยู่ข้างในอ่ะหนู ดึงยังไงก็ไม่สุดเห็นปะล่ะ มันนานด้วยนะ สองเดือนแล้วมั้งเนี่ย
อืม
ฮะ
ทำไมมันชอบแบบหนังมันชอบแบบอันนี้เนาะ
น่ะ เบาเลยเห็นไหม
โอ้ย
โอ้ยดูหนัง
โอ้ย
ไม่นี่ได้ไง
พูดไม่ออกเลยหนูอะ
เออ เนี่ย ข้างเนี้ยก็เหมือนกันเนี่ยพอเขี่ยก็ซีดแล้วเนี่ย
โอ้ ย มีผมโอ้โห
ถ้า ถ้าเอาไว้นานน่ะ ถ้า ถ้าเอาไว้นานหนังมันไอ้นั่นหนู มันหนัง มันขบหนังด้วย
ตอนนี้ไม่แหย่ไม่เจ็บนะ
แต่พอไปดู เนี่ยเห็นไหมล่ะ
เออ
หนังเป็นยวงๆออกมาเลยอ่ะ
เราใส่ถุงเท้าได้ไหมอย่างเงี้ย
ใส่ถุงเท้าไว้ก็ยิ่งดี ใส่ถุงเท้าไว้ อืม แต่ถ้าเป็นไปได้อะ อย่าไปใส่รองเท้า ถ้า ถ้าเราใส่คีบได้ใส่คีบไปเถอะหนู เพราะว่าเนี่ย การที่หนูมาเป็นอย่างเงี้ย เพราะหนูใส่รองเท้า รองเท้าสวมนะเนี่ย เพราะแต่ก่อนหนูไม่ได้เป็นอย่างนี้ เนี่ย ไม่หาย เนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวที่ปวดเนี่ย หนัง หนังนอนอยู่ใต้เล็บเลยอะ เอียงมาดูข้างๆ หนังนอนใต้เล็บ ดูดิ หนังมันนอนอยู่ใต้เล็บน่ะ มันไม่ใช่แบบ ไอ้นี่นะ เจ็บมือพี่นิดนึงนะ หนังอยู่ใต้เล็บน่ะ ในในเลยน่ะ มันไม่ได้แบบมองเห็นเลยอะ หนังมันอยู่ใต้เล็บ โอ้ย เนี่ย กึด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 อยู่ข้างในเลยเนี่ย เนี่ย หนัง ตัวนี้เนี่ยตัวปวดเลยเนี่ย นิดนึงนะหนูขอเปิดผิวนิดนึง หนังนอน หนังมันไม่โผล่ขึ้นมาเห็นน่ะ เนี่ยดูดิ หนังนอน หืม หืม โอ้ โอ้ ไม่โผล่ขึ้นมาให้เห็นน่ะ มันต้องเปิดดูดิ ก้อนใหญ่มาก <laughs> ลุ้น ลุ้น <laughs> ดูดิ ก้อนใหญ่มาก มันนอนอยู่ข้างในอ่ะ ดูดิ ดูดิ โอ้โห คุณหนู
พูดไม่ออกจริง
โล่ง คือมันก้อนใหญ่มากอ่ะ เนี่ย เบาแล้วค่ะเนี้ย คือถ้าไม่เอาออกอ่ะ หนูก็อย่างเงี้ย มัน มัน มันแน่นมาก เนี่ยดูบางๆ ขนาดตัดแบบไม่นี่นะ มันบาง คือแบบหนังก้อนใหญ่มากอ่ะ ดูดิโบเลยค่ะเนี้ย โพงเลย โพงเลย จะเพิ่ง โบเลย